โม
มีความสุขเขาแหละอยู่ได้ทั้งวันนะเนาะห้องนี้เนาะชอบไหมห้องนี้
ชอบค่ะ
วันนี้ก็คือจะพามาดูห้องครัวสุดแสนรักของคุณภรรยาเขาภาพที่เราเห็นกันตอนนี้เป็นภาพที่ทุกอย่างแบบเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้มันแบบเละมากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเอ้า
เอาจานอะไรไปกิน ไม่มาช่วยจัดแล้วก็ยังมาพูดมาก
ก็เราจะรู้ได้ไงว่าจานอันไหนควรจะอยู่ตรงไหน
พูดมาก
อ่าไม่พูดกันไปแล้วนะ
ไม่ได้มีกล้องแล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยต้องหวัดดีด้วยเหรอหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
ตรงนี้เป็นโซนที่เสร็จก่อนใครเพื่อนเลยเสร็จมาเป็นปีแล้วเนาะ
ครับ
ครัวเราสามารถใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคนี่คือครัวมูลค่าเท่าไหร่นะฮะ
มูลค่านิดหน่อย
โอ้โหจะบอกว่าตรงนี้คือครัวไทยในบ้านเนี่ยเราก็จะมี pantry เล็กๆเป็นครัวฝรั่งแต่ตรงนี้ล่าสุดนี่คุยกับหนูแดงเด็กที่บ้านก็บอกว่าคุณคะถ้าเราทอดปลาในนี้เดี๋ยวครัวของคุณจะดำไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูอะไปทอดปลาบ้านเก่าก็ได้นะคะเขาเป็นพ่อครัวทำอาหารครัวที่รักเล็ก
ค่ะ ไม่ จ้าเนี่ยนะจะทำอาหาร
ใช่ก็ลองดูไง เขาก็ทำแต่ว่าจ้าไม่กล้ากินไงจ้าไม่กล้ากินไง
อ๋อเคยกินเคยกินอร่อยเคยเอาสับผัก
อะไร ก่อนไปใช้ครัวเปิดซิงทำอาหารครั้งแรกเดี๋ยวเราพาดูของสะสมของคุณจุ๋ยเขาหน่อยนะครับคือเขาทำครัวขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เลยที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะเป็น
เรามาดูกันเถอะอลังมากจริงไม่กล้าเหยียบเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
โอ
เจ้าของอนุญาตแล้ว
้
เวอร์เวอร์เวอร์
อลังอะ
พูดก็พูดเวอร์
นี่
ฮะ ไฮโซโบมาก
นี่ ตอนทำครัวนะ คุณภรรยาบอกว่า ครัวเขารู้สึกว่าครัวเขาอะ
เล็กเหรอ
เล็กกว่าห้องฟิตเนสอีกอะทำไมห้องฟิตเนสใหญ่กว่า
จริงมันเล็กกว่า
เล็กบ้าเลยอะนิน
เล็ก
นี่ใหญ่มาก
นี่เล็กอะเนี่ย นี่เล็กเหรอ
ใหญ่มาก
แล้วบอกเลยว่าครัวแพงขนาดนี้ถ้าไม่ได้ทำกับข้าวให้กินแล้วก็น่าดู
อ่า
เอออุ้ยนี่เขาเขาดีนะเขามีทั้งเตาไฟฟ้าเตาแก๊ส
อย่า
นี่แต่เนี้ยพี่เป้ไม่รู้นี่คือการปิ้งย่างเหรอ
ปิ้งย่าง
ยับ
อ๋อไฮโซ
อันนี้เป็นเตาปิ้งของเฮเฟเร่ก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบอีกหนึ่งแบรนด์นะคะกับหินถ่านภูเขาไฟ
อืม ดีอ่ะดีอ่ะ เออ
ก็เผื่อจะปิ้งหมูปิ้งอะไรว่าไป
ไฮโซนะนี่นะแล้วเราก็นั่งชิมกันอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่เดี๋ยวจะมีเก้าอี้
ใช่
เออแล้วก็เดี๋ยวครัวบ้านเป้ก็มาถ่ายตรงนี้ด้วยก็ได้
อ้าวครัวบ้านเป้ก็คือบ้านเป้ป่ะ
คุณ คุณจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอ
ครัวบ้านเป้ก็คือบ้านเป้ป่ะ
ฮะ แล้วก็หามุมแบบบิดมุมนิดนึงอะมันก็ต่างละ
เออ
อันนี้เพิ่งติดนะสวยไหม
เนี่ย แล้วโคมไฟห้องครัวนี่คือหรูมาก
ที่จะเห็นว่าหรูเนี่ยนะบางทีมันอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิดก็ได้จำได้ไหมที่เราเคยไปเลือกกัน
อันนี้เหรอจำไม่ได้
ใช่
นี่เรื่องนี้พอพี่เป้เขาที่แล้วเหรอ
ที่นานมาแล้วหลายปีมาแล้วอ่ะใช่ซึ่งมัน
เออ ราคาแบบดีเลย
ราคาเป็นหลักหมื่นบางอันหลักพัน
อืม
บางอันหลักร้อยแต่พอมันมาอยู่ถูกที่ถูกทางมันจะดูสวยเอง
อืม ดีครับช้อนเขาตีแบบสนุกสนุกตีตีตี
จ้าจ้า
ห้องรองเท้า โอ้
คุณดู
นี่ เฮ้ย
นี่
นี่คุณจะเปิดร้านขายเหรอ นี่มันจะเป็นร้านขายของแล้วเอารองเท้าไว้ไว้ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
บอกเลยว่ารองเท้าเนี่ยเก็บนี่นี่นี่หยิบได้
โอ้ my god
ชั้นบนเราจะหยิบกันยังไงล่ะที่รัก
เรามีบันไดไง
no no อุ้มสิให้ให้สามีอุ้ม เราต้องให้สามีอุ้มขึ้นไปแล้วอย่างงี้ดิ
พี่เป้
ฮะ
อย่าใช้คำว่าอุ้ม
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้คือ
แบกเหรอ
อุ้มไม่ไหวแล้ว
อุ้มไม่ไหว
ต้องใช้คำว่าแบก
แพนแพนมาทางนี้ฮะแพนมา
เฮียเฮียเฮียโทษโทษโทษช่องสูงๆนี่มันมีไว้ทำอะไรเอารองเท้าอะไรจะสูงขนาดนี้
ส้นสูงหรือบูท
บูทไง
อ๋อเหรอบูทเหรออ๋
คุณผู้หญิงเขาจะมีเนี่ย
เห็นไหม
อ
บูทที่ขึ้นมาแค่
อ่ะ
นี้
Knee high boots. Oh my god.
ที่เราไปไอซ์แลนด์ไงเห็นใช่ไหม
บูท
อ๋
ขึ้นมาแค่
มันก็ต้องใส่
อ
นี้
เข้าไปนี่วัดแล้วทุกอย่างอันนี้ก็คือเผื่อส้นสูงเผื่ออะไรแล้วเรียบร้อยผู้
แพนมาทางฝั่งซ้าย
ห้องนี้ภูมิใจนำเสนอสุดๆ
อันนี้เหมือนขายของชำนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ผมผมว่าเอากะปิน้ำปลาเนี่ยไว้ฮะจริงเหรอ
มันก็คือห้องขายของชำแหละ ถูกถูก ที่เก็บทิชชู่กะปิน้ำปลาใดๆแชมพูยาสระผมหรือว่าอะไรพวกไม้แขวน
โอ้มัน ข้าวสารอะไรอ๋ออะไรอ่ะ ขายของชำต่าง
ไม้แขวนเสื้อตะกร้าอะไรที่ที่แต่ก่อนน่ะเคยไปอยู่สุ่มลุมอยู่ห้องแดงจะอยากให้ห้องแดงเป็นห้องนอนของแดงเขาจริงๆไม่ต้องเอาอะไรไปเก็บเลยพี่เป้
คือถ้าจะเก็บเยอะขนาดนี้ของที่เก็บอ่ะหมดอายุแน่นอน
ๆโหดมากบ้านหลังนี้โหดมาก
อ่ะ พุฒ-จุ๋ยลุยเรื่องบ้านครับ อี พี สอง มาดูชั้นสองกันครับเราตกลงกันแล้วว่าคือพื้นเราเนี่ยแพงมาก
บันไดนี่เป็นหินอ่อน
เขาถูกบูชา
ครับ
ก็เลยแบบว่าเอ้ยห้องพักของบ้านใหม่อ่ะเราต้องทำที่ไว้ให้ท่านแบบดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้จะเป็นหินทับ
หินทับหินอ่อนเหมือนกัน
หินอ่อน
หินอ่อนอีกแล้วบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยหินอ่อน
ก็ชอบหินอ่อน
พุทธไม่ชอบหินอ่อนพุทธไม่ชอบหินอ่อน
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
บ้าน
ตังหมดแล้วตัง
โอ้
เห็นไหมเอาเอาข้างล่างอ่ะเอาไปข้างล่างอันใหญ่อ่ะ
เมื่อกี้อุตส่าห์เปิดตัวอลังการแบบเซ็กซี่
ดีไหมแล้วอันนี้ไปอยู่ข้างบนเออไปอยู่ข้างล่างเลยไหม
อันนี้ไม่เข้าเนาะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไปแลกกับข้างล่างไหม
รู้สึกไหม
รู้สึก
สวยมันไม่มัน
ไม่เข้าอ่ะ
แปลกๆไหมแต่มันแปลกๆป่ะมันดูมันดู
พี่ว่ามัน
ใช่มันแปลกๆ
มันอุ่นอุ่นอุ่นแล้วนี่มันมาแข็งอันเดียวอะ
เรียบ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 แล้วสวยเลยนะอันเนี้ยไม่ต้องมีด้วยซ้ำมันมัน
แต่ว่าหรือไม่ก็ต้องหาอันที่เรียบๆอ่ะ
มันสวยเพราะว่ามุมนู้นสวยแล้ว
แต่หนูว่าเอาไปลงไปข้างล่างอ่ะลองไปแลกดูอาจจะดีก็ได้เออ
ห้องน้ำใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ใหญ่มาก เอ่ออันนี้ก็เป็น shower ที่คุณจะลงอ่างกันได้สองคนเหรอนี่มันเล็กไปเปล่า
ก็ซ้อนกันไง
ฮะ
ก็ซ้อนกันไง
อืมตอนน้ำล้นนะฮะแต่ว่าตรงตรง shower อาบน้ำนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากมากแล้วฝักโป๊เปลือยอยู่ตรงนี้มีฝักบัวโอ้โหดูแบบ
ใช่